สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ บี เอ็ม X หนึ่ง นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ไอ นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรอบคัน คันนี้เป็นรถของเพื่อนมาฝากขายนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนเลย รถสีน้ำตาลนะครับ สีนี้ก็หายากนะครับ ไม่ค่อยเห็น สภาพสวยครับ สี สีสวยครับ รถเขาขับใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันต่อเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูภายในกันต่อนะครับ ตัวนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ภายในครีมนะครับ ก็พวงมาลัยมัลตินะครับ จะมีปุ่ม สภาพภายในสวยเลยครับ เบาะเบอะเป็นเบาะไฟฟ้าสองผ่ำนะครับ memory สองจุด คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ อ่า เดี๋ยวผมพาดูครับ เลขไมล์อยู่ประมาณแสน น่าจะแสนกว่าโลครับ แป๊บสักครู่นะครับ
วันเสาร์นะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยายน บัตร
คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูเบาะหลังต่อเลยครับ แอร์ออโต้นะครับ เบาะหลังก็สภาพสวยครับ เดี๋ยวผมพามาดูฝาท้ายครับ ดูท้ายเก็บของครับ ก็เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรครับรุ่นนี้ เป็นรถที่ใครขายใครหลายๆคนเคยชอบนะครับรุ่นนี้ แม็กขอบสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อเลย ตัวนี้ไฟออโต้ด้วยนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ท แอร์ออโต้ แอร์แบ็กถ้าจำไม่ผิดน่าจะสักเจ็ด เจ็ดใบครับ แอร์แบ็ก แปด เจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องต่อเลยนะครับ ห้องเครื่องสภาพสวยนะครับ สภาพก็เดิมๆเลยครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ สี่สูบ เครื่องยนต์ สองพัน ครับ คันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ เอ่อ คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์แปดห้า หกเก้าสาม หนึ่ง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  ศูนย์แปดห้า หกเก้าสาม หนึ่ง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  วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ